ครับ สวัสดีครับ จะมาสอนลงทะเบียน ซื้อซิม siamtham นะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่ Google Chrome นะครับ หรือถ้าใครมีลิงก์ก็สามารถเข้าได้เลยนะครับ แล้วให้มาพิมพ์ตรงข้างบนนี้นะครับว่า siamtham .com นี่นะครับ siamtham .com แล้วกด go เลย ครับ ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เมื่อมาหน้านี้แล้วสนใจ ตัวไหนนะครับ สนใจตัวไหน ก็ แพ็กเกจที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น สี่เมกสิบห้ากิกนะครับ ก็แนะนำแพ็กเกจที่หนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องการที่จะแชร์ hotspot ไปที่เครื่องอื่นนะครับ ก็ให้เลือกแพ็กเกจที่หนึ่งเลย หรือใครอยากจะใช้แบบ ไม่ต้องเติมเงินบ่อยนะครับ ก็เอารายสามเดือนหกเดือน สิบสองเดือนได้เลยนะครับ ก็ แพ็กเกจเนี่ย ด้านบนสองร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจ โดยตรงนะครับ แต่ ค่าซิมค่าส่งรวมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ อ่าเราเลือกสองร้อยห้าสิบสมมุตินะครับ เรากดเลย หรือใครต้องการ หกเดือนสิบสองเดือนก็ให้คลิกไปเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับ ก็โปรดอ่านก่อนนะครับ อ่าซิม siamtham เป็นซิมที่เกิดขึ้นเพื่อความปลอดภัย จากการถูกมิจฉาชีพแฮ็กหรือโจรกรรมการเงินนะครับ ก็ลองอ่านให้เข้าใจก่อนนะครับ เมื่ออ่านเสร็จแล้วเข้าใจแล้วก็กดรับทราบ นะครับ แล้วก็โปรดอ่านและทำความเข้าใจสองนะครับ สิทธิ สิทธิพิเศษสำหรับซิม siamtham นะครับ มีอะไรบ้าง ถ้าอ่านแล้วก็กดรับทราบนะครับ วิธีป้องกันการโดนแฮ็กนะครับ ก็ลองเปิดดูนะครับ เราก็จะบอกถึงวิธีการป้องกันนะครับอย่างไรบ้าง นะครับ ใส่ชื่อนำมาคำถามแรกนะครับ ใส่ชื่อนามสกุลของผู้แนะนำของคุณ ถ้าใครแนะนำคุณมานะครับ ให้ใส่ชื่อเขาลงไป ชื่อนามสกุลเขาลงไปนะครับ ถ้าไม่มีใครแนะนำก็ให้พิมพ์คำว่าไม่มี นะครับ ไม่มี ต่อมารหัสสมาชิกของคุณ ถ้าใครมีก็ใส่ ถ้าไม่มีก็บอกไม่มีนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่าเอ่อไม่มี ชื่อนามสกุลของคุณครับอ่า เบอร์โทรศัพท์ครับ ก็ใส่ลงไปที่อยู่ในการจัดส่งครับ ใส่ลงไป รหัสไปรษณีย์ครับ อีเมลครับ อีเมลเนี่ย ให้หามานะครับเพราะว่าเราจะส่งอีเมลเป็นการตอบรับหากคุณโอนเงินมาแล้ว เราก็จะส่งอีเมลตอบกลับไปนะครับ หรือ รหัส สมาชิกเราก็จะส่งไปทางอีเมลนะครับให้ สมาชิกที่ยังไม่มีรหัสเนี่ยได้รับนะครับ รหัสสมาชิกจะดีตรงที่ได้ เราจะสามารถที่จะ ส่งรหัสไปถูกถึงคุณนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออีเมลนะครับแล้วก็ รหัสสมาชิกนะครับ ก็ขอให้มีครับไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าดิ้นรนได้ หามาให้ได้ก็จะดีมากๆนะครับเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณเบอร์โทรที่คุณ ไม่ใช้มานานแล้วไม่คิดจะเปลี่ยนนะครับก็คืออันนี้คือเบอร์โทรศัพท์นี้ใส่ไป นะครับ อ่าคุณต้องการซื้อโทรศัพท์ใหม่ ด้วยหรือไม่ถ้าถ้าต้องการก็ติ๊กต้องการถ้าไม่ต้องการก็คือไม่ต้องการนะครับ อ่าคุณต้องการซื้อโทรศัพท์แบรนด์ไหนรุ่นไหนอ่าอ่าอ่า iPhone อ่ะผมจะต่อ iPhone อ่า กรุณาโอนเงินเข้าบัญชีนะครับบัญชีนี้นะครับ แล้วก็โอนเงินที่สามร้อยยี่สิบบาท นะครับอันนี้จะเป็นเงินที่สรุปมา ถ้าโอนแล้วให้ติ๊กคำว่าโอนแล้วถ้ายังไม่โอนก็โอนก่อนนะครับโอนให้เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่รูปมา ใส่รูปลงมาเลยครับรูปที่เราโอนลงไป นะสมมุติอันนี้ผมสมมุตินะครับ เราใส่ไปปึ๊บ นะครับถ่ายบัตรประชาชนนะครับ วิธีถ่ายก็คือวิธีนี้แบบนี้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ นะครับ ก็ใส่ลงไปตัวตัวช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ให้ส่งมาเสร็จแล้วนะครับ ถ้าส่งเสร็จแล้วนะครับ ให้กดส่งนะครับ ให้กดส่งเลยนะครับ ตรงนี้ เราก็จะได้รับฟอร์มแล้วนะครับ เราก็จะได้รับคำตอบจากคุณแล้ว ทางทาง siamtham เนี่ยก็จะส่งอีเมลกลับไปที่คุณอีกครั้ง นะครับ ก็เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จ ขั้นตอนการสั่งซื้อซิมของเราแล้ว ครับ ผมขอบคุณครับ